ครับผมก็สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับผมนะที่เข้ามารับชมกันนะครับเนาะ EP นี้เป็น EP ที่ 134 นะฮะ134 แล้วนะครับก็ชอบชิ้นไหนนะฮะแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับเนาะผ่านไลน์แอดนี้เลยนะฮะ @937gyicl นะครับหรือโทรสายด่วนเข้ามาครับผม 0627153335 นะครับเนาะ EP นี้ 134 นะฮะนะวันนี้ไปบุกบ้านคนแก่มานะพี่นะเจอมาแต่พระกุพระแกะพระแช่น้ำ เก่าๆทั้งนั้นเลยนะพี่นะแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นพระแบบโบราณโบราณเนาะคนโบราณเขาเล่นกันแบบนี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่ว่า ได้บ้านเป็นผู้บ้านผู้สูงอายุจริงๆนะครับเนาะก็จัดมาเลยนะฮะนะมีของคัดแล้วนะครับมีไม่มากนะพี่นะชอบชิ้นไหนรีบทักมาคุยกันได้นะครับเนาะเดี๋ยวเริ่มชิ้นแรกกันเลยนะฮะนี่ฮะ เขาบอกว่าเป็นพระอะไรนะ พระร่วงยืนต่อ แต่ว่าองค์เนี้ยมันมาพร้อมตลับแบบนี้เลยนะครับ นี่ฮะ แกะไม่ออกเลย อ๋อนี่ครับฮะอ่ะองค์แรกเลยนะพี่นะองค์แรกเลยนะครับเนาะเป็นพระเนื้อดินแบบนี้นะครับเนาะเป็นพระเนื้อดินแบบนี้เลย นะฮะอ่ะได้มาแบบนี้ผมขายแบบนี้เลยนะพี่นะองค์นี้ไปพิเศษเลยพร้อมตลับนะฮะนะเอาไป300 บาทพอนะครับเอา300 บาทนะฮะพี่นะนี่ฮะ1 EP ที่134นะครับเนาะอ่ะองค์แรกเลยนะครับเนาะ300 บาทพร้อมตลับไปเลยนะครับชิ้นต่อไปนะครับเนาะเป็นพระคล้ายๆพระนอนนะพี่นะทรงเหมือนพระนารายณ์นะฮะทรงเหมือนพระนารายณ์นอน นะครับก็เป็นเนื้อดินนะพี่นะฮะเป็นเนื้อดินแห้งๆแบบนี้นะครับเนาะ สภาพก็ตามสภาพแบบนี้เลยนะครับเนาะแบบนี้เลยสวยๆนะพี่นะชอบสายนี้เก็บได้นะพี่นะอ่ะชอบก็จัดไปนะพี่องค์นี้เอาไป300 บาทพอพี่นะฮะเอา300 บาทนะครับชิ้นต่อไปนะครับเป็นพระคงนะครับองค์นี้สึกเลยเฮี้ยนเลยนะพี่นะเนื้อแดงๆแบบนี้นะครับเนาะผมจัดให้พี่ๆนะครับเนาะเอาไป300 บาทนะครับเอาไป300 บาทนะฮะชิ้นต่อไปครับผมนะมาอีกหนึ่งองค์ครับสึกจัดเลยนะฮะสึกจัดเฮี้ยนๆเลยนะครับหลวงพ่อพระรอดนะครับพระรอดเฮี้ยนๆเลยนะฮะหน้านี้สวยนะพี่นะพอดีเลยเนื้อสวยเลยแต่ว่าพระสึกหน่อยนะครับเนาะก็เหมามาไม่แพงพี่นะอ่ะจัดไป300 บาทนะครับเอา300 บาทนะฮะชิ้นต่อไปนะครับเนาะเป็นพระซุ้มก่อนะครับพระซุ้มก่อนะฮะแบบนี้นะครับ รอยบินมีนะครับพี่นะก็คือมีรอยบินรอยอะไรนะฮะแต่ว่าเนื้อหาค่อนข้างดีเลยพระซุ้มก่อองค์นี้ผมซูมให้ดูนะครับนี่ครับ ผมลงกล้องให้ดูเลย นี่ฮะสวยมากพี่ลึกๆเลยนะแล้วเดิมๆเลยนะครับเนาะอ่ะได้แบบนี้ตามสภาพไปแล้วกันเนาะพี่เนาะเอาไป300 บาทพอฮะเอาไป300 บาทนะครับชิ้นต่อไปนะครับเป็นพระ เนื้อตะกั่วนะครับพระเนื้อตะกั่วอันนี้น่าจะเป็นวัด อะไรนะผมจำชื่อไม่ได้จ้ะ วัดประดู่ หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับเนาะเอาไป300 บาทพอพี่นะฮะเอาไป300 บาทนะครับเนาะชิ้นต่อไปนะครับเนาะเป็นพระพุทธนั่งนะครับองค์นี้เจ้าของบอกว่าเป็นหลวงปู่ทิมซึ่ง ผมไปเปิดดูพิมพ์แล้วก็มีเหมือนกันนะพี่นะเป็นพิมพ์วัดอะไรนะวัดไร่วาลี นะครับ เนาะเป็นเนื้อผงนะพี่นะเนื้อผงหลวงปู่ทิมพิมพ์พระประธานนะครับวัดไร่วาลีนะก็ไม่ชัวร์เท่าไหร่เอาไป300แล้วกันพี่นะฮะเอาไป300 บาทนะครับเนาะชิ้นต่อไปนะครับเนาะเหรียญพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันนะครับเหรียญพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันนะฮะนี่เลยสภาพนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็เหรียญขอบดีด้วยนะฮะนี่ฮะตามสภาพเลยนะพี่นะ อ่ะเท่าไหร่ดีพี่500 บาทแล้วกันเนาะเอา500 บาทนะพี่นะเอา500 บาทนะครับเฉียดเหรียญนี้นะชิ้นต่อไปนะครับเนาะ เป็นพระ ร่วงนะครับเป็นพระร่วงนั่งนะครับเนาะนั่งแบบนี้พิมพ์ต่อๆแบบนี้นะครับเนื้อเป็นน่าจะเป็นตะกั่วนะอันนี้ต้องบอกพี่ๆก่อนนะครับเนาะน่าจะเป็นเนื้อตะกั่วนะฮะหรือเป็นเนื้อชินผสมนะครับเนาะก็ผมได้มาแบบนี้นะผมขายตามสภาพแบบนี้เลยนะฮะเอาไป500 บาทพอพี่นะครับเอาไป500 บาทนะฮะนี่ฮะสวยๆเลย นะครับแบบนี้นะฮะชิ้นต่อไปนะครับเนาะพระเป็นเทวรูปนะฮะเป็นเทวรูปนะครับอันนี้จะไปทางเนื้อสำริดแล้วนะครับอันนี้จะไปทางเนื้อสำริดแล้วนะฮะนี่ฮะ สวยนะพี่นะเทวรูปองค์นี้ผมหน้าตาติดดีมากเลยผมยังชอบเลยนะฮะนี่ฮะ อ่ะนี่ครับแบบนี้เลย นะฮะแล้วพระเนื้อดีมากพี่นะครับเอาไป500 บาทนะฮะเอาไป500 บาทนะครับเนาะพระเก่าพระแก่เลยนะฮะ <laughs> ชิ้นต่อไปนะครับเนาะเป็นเหรียญหล่อนะฮะเหรียญหล่อโบราณอันนี้ไม่ทราบที่นะพี่นะเนื้อหาดีมากนะครับนี่ฮะผมส่องให้ดูเนื้อนะครับเนาะนี่ครับแบบนี้เลย แล้วดูแกเก็บไว้ฮะคราบอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะผมก็เอามายังไม่ได้ปัดไม่ได้ล้างเลยนะครับเพิ่งได้มานะฮะจัดให้พี่ๆไปเลยนะครับเนาะใครรู้ที่มาจัดไปนะครับเนาะเอา500 บาทพี่นะฮะเอาไป500 บาทนะครับชิ้นต่อไปนะครับองค์นี้เป็นพระชัยนะฮะพระชัย นะครับแบบนี้ เขาบอกว่าไม่ใช่งั่งนะแบบนี้เขาบอกว่าเป็นพระชัยนะครับอันนี้ต้องบอกต้องทำความเข้าใจกันใหม่นะฮะก็ เราก็ไม่รู้เนาะพี่เนาะ เขาได้มาแบบนี้เขาบอกว่าเขาอยู่กับเขามาหลายสิบปีแล้วพี่ดูสภาพครับก็น่าจะหลายสิบปีจริงๆนะครับนี่ฮะ เก่าๆเลยนะพี่นะ เก่าๆแบบนี้เลยครับเนื้อเป็นโลหะนะพี่นะเนื้อเป็นโลหะนะครับนี่ฮะ ผมให้ดูนะครับเนื้อเป็นโลหะนะฮะ นี่ฮะเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะอ่ะจัดไปนะพี่นะจัดไปนะครับเนาะเอาไป500 บาทนะฮะเอาไป500 บาทนะครับชิ้นต่อไปนะครับนะอันนี้ซื้อ1แถม10เลยนะ <laughs> โคตรคุ้มเลยพี่ดู1 2 3 4 5องค์อ่ะแผงตัดนะครับอันนี้เป็นแผงตัดนะเป็นพระที่องค์แรกๆนะครับนั่งเรียงกัน10องค์คิดว่าน่าจะแผงใหญ่กว่านี้แต่น่าจะมีการตัดแบ่งนะครับเนาะก็เป็นไปได้นะพี่นะสมัยก่อนก็มีการตัดแบ่งแบบนี้นี่ฮะผมให้ดูตรงรอยตัด เนื้อพระเป็น2สีแบบนี้ผมว่าค่อนข้างดีเลยนะครับ เนาะ เก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะแผงตัดนะฮะนี่ฮะ ได้มาแบบนี้ผมขายแบบนี้เลยนะพี่นะเอาไป500 บาทนะครับเอาไป500 บาทนะฮะอ่ะนี่ฮะสวยๆเลยนะครับชิ้นต่อไปนะครับเนาะพระสมเด็จนะครับอันนี้สวยมากพี่นะฮะผมส่องให้ดูเนื้อนะครับนี่ครับ เนื้อแห้งสวยเลยนะฮะนี่ครับแบบนี้เลย นะฮะเนื้อแห้งๆสวยๆเลยนะครับเนาะแล้วพิมพ์ดีด้วยนะครับก็หลังเป็นกลับมาสวยๆเลยนะฮะอ่ะจัดให้พี่ๆนะครับเนาะ500 บาทนะฮะชิ้นต่อไปนะครับเนาะองค์นี้ คาบดีพี่ผมบอกแบบคาบดีเลยแล้วพระแห้งมาก นะเป็นพระสมเด็จเหมือนกันซึ่งผมแยกพิมพ์ไม่ถูกอันนี้ต้องบอกพี่ตรงๆนะครับเนาะผมแยกพิมพ์ไม่ถูกนะฮะอ่ะหลัง มีรอยบิ่นตรงนี้นะครับเนาะเป็นตำหนิเลยนะฮะแล้วก็ ตรงนี้น่าจะเป็นรอยแร่หลุดนะครับ บอกกันแบบตรงๆนะฮะผมได้มาแบบนี้ผมขายแบบนี้เนาะไม่ซีเรียสนะครับนะ500 บาทพอพี่นะฮะเอา500 บาทนะครับชิ้นต่อไปนะครับเนาะอันนี้หลวงพ่อหลวงปู่ทวดนะพี่นะอันนี้เพิ่งเข้ามานะครับเป็นผมส่วนตัวผมดูเป็นปี24นะฮะส่วนตัวผมดูเป็นปี24พระองค์นี้นะครับดีมากตรงที่นี่ฮะพี่เห็นรอยเกสรไหมครับ รอยเกสรนะรอยแร่นะครับ แล้วก็รอยเขาเรียกรอยว่านนะพี่เนี่ย แล้วพี่เห็นไข่ว่านไหมครับมันจะขึ้นเป็นจุดๆๆไม่ได้ขึ้นทั้งองค์นะพี่นะ ขึ้นแต่ขึ้นทั่วนะฮะ นี่เลยแบบนี้เลยนะครับ นี่ฮะแบบนี้เลยแล้วพระสวยมากพี่มีว่านขึ้นคุมหน้าเลย นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะ แบบนี้ฮะแล้วดูบัวครับโคตรคมพี่500 บาทพี่สวยๆเลยนะฮะนะจัดให้พี่ๆนะครับเนาะ500 บาทนะฮะชิ้นต่อไปนะครับเนาะเหรียญนะครับเหรียญหลวงพ่อเดิมองค์นี้ไม่มีห่วงมานะครับองค์นี้ไม่มีห่วงมาขอบตัดโอเคใช้ได้นะฮะแล้วก็หลังก็ดีนะพี่นะแต่ว่าเหรียญไม่มีนะฮะไม่มีรอยเชื่อมแล้วก็ไม่มีรอยหักคิดว่าน่าจะมาแบบนี้เลยนะครับหรืออาจจะลืมเชื่อมห่วงหรือเปล่า <laughs> อ่ะเป็นไปได้นะพี่นะจัดไปครับผม500 บาทนะพี่นะเอาไป500 บาทนะครับนี่ฮะ แบบนี้เลยนะครับ สวยๆเลยนะฮะชิ้นต่อไปครับผมนะเหรียญหล่อโบราณมาอีกแล้วนะฮะแต่เหรียญนี้เป็นจิ้งจกนะครับเป็นจิ้งจก2หางแบบนี้นะฮะใครเล่นสายเครื่องรางมหาเสน่ห์จัดไปเลยนะพี่นะนี่ฮะเหรียญหล่อเก่าๆแบบนี้นะครับผมไม่ยัดที่แต่ว่าอันเนี้ยผมว่ามันมีที่อยู่ในใจนะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าซึ่งข้างหลังนะครับเป็นยันหล่อ นะฮะมี นะครับมีชานะฮะเห็น2ตัวนะครับอีก2ตัวไม่เห็นนะฮะแล้วก็ข้างบนเป็นณใหญ่แบบนี้นะครับแล้วก็มีข้างบนนี้อีก3จุดนะครับเนาะเป็นยันหล่อนะพี่นะต้องบอกกันแบบนี้นะครับอ่ะผมได้มาแบบนี้ผมขายแบบนี้เลยนะฮะนี่ผมลงกล้องให้ดูโคตรเก่าพี่ นะครับ เก่าจริงนะฮะแล้วดูสภาพครับอันนี้คือบ้านๆเดิมๆเลยนะฮะแบบนี้นะฮะ500 บาทพอแล้วกันพี่ นะครับเอา500 บาทพอแล้วกันไม่ยัดที่ให้เนาะจัดไปนะฮะชิ้นต่อไปนะครับเนาะตะกรุดนะครับองค์นี้มาแบบลึกลับซับซ้อนอันนี้คือภาพจริงๆนะฮะนี่ครับอัวนายเป็นตะกัวนะครับต้องแจ้งเลยนะฮะอัวนายเป็นตะกัวนี่ครับแบบนี้ นะครับแต่ว่าไข่ตะกัวขึ้นคุมพี่คิดดูความเก่าแล้วกันนะฮะนี่ฮะ อย่างน้อยก็น่าจะหลายสิบปีเนาะนี่ครับพี่ดูความเก่าของตะกั่ว สวยเลยนะพี่นะ แล้วก็เชือกนะครับโคตรเก่าพี่แล้วดูคราบอะไรเต็มหมดเลยคือเขาวางไว้อย่างเงี้ยพี่เนี่ยผมเห็นจะเห็นรอยวางชัดๆเลยนะนี่ฝั่งนี้เขาน่าจะวางไว้อย่างเงี้ยปึ๊บ แล้วก็อยู่แบบนี้ตลอดเลย นะครับ เนี่ยผมได้มาแบบนี้ผมขายแบบนี้เลยแล้วกันนะฮะไม่ทราบที่ไม่ยัดที่นะครับจริงๆยัดได้นะตะกรุดดอกนี้ผมยัดได้นะแต่ว่าผมขออนุญาตไม่ยัดแล้วกันเนาะนะเดี๋ยวจะไม่ตรงใจกันนะครับจัดไปนะพี่นะเอาไป500 บาทนะฮะชิ้นต่อไปนะครับชิ้นต่อไปเลยนะฮะเป็น พระนารายณ์พันกรนะครับพระนารายณ์พันกรองค์นี้เป็นเนื้อชินนะพี่นะเป็นเนื้อชินนะครับสวยเลยนะฮะนี่ฮะ เป็นเนื้อชินเงินนะครับแกะตะกั่วนะฮะให้ผมซูมให้ดูเนื้อนะครับนี่ฮะพี่เห็นไหมฮะ รอยขี้สนิมเขาเรียกสนิมอะไรนะสนิมตีนกาครับแล้วก็มีคราบคลุมเลยสวยมาก นะพี่นะสายเทวรูปน่าเก็บนะพี่นะผมบอกเลยนะครับเป็นพระ นี่ฮะพระนารายณ์พันกรนะครับเนาะก็ศิลปะเป็นลพบุรีนะพี่นะซึ่ง ไม่ยัดที่ไม่ยัดกุแล้วกันนะฮะจัดไปนะพี่นะเอาไป500 บาทนะครับชิ้นต่อไปนะครับอันนี้ผมได้มาพร้อมกล่องไม่รู้ว่าดีหรือเปล่าผมไม่ค่อยเล่นพระใหม่เอาตรงๆเลยนะฮะมีจุดหนึ่งนะครับเนาะตรงนี้แล้วก็เป็นพระเนื้อดินนะครับ25 ศตวรรษนะฮะนี่ฮะได้มาแบบนี้เลยนะครับ ผมจะแกะให้ดูยังไงดี แกะได้นะแกะได้นะครับเนาะจัดไปนะพี่นะนี่ฮะแบบนี้ นะครับ แบบนี้เลยนะฮะแล้วพระคมสวยมากนะครับเนาะเนื้อหาก็ดีนะครับสมบูรณ์เลยนะครับหน้าตาไม่มีบิ่นไม่มีแตกนะครับเนาะเม็ดพระศกเม็ดเกษาดีหมดนะพี่นะนี่ฮะ คมๆแบบนี้สวยๆเลยนะพี่นะ500 บาทแล้วกันพี่นะไปพร้อมกล่องเลยนะฮะเอาไปแบบนี้เลย ผมไม่รู้นะพี่นะอันนี้ผมบอกตรงว่าผมไม่เป็นเพราะว่าผมพระใหม่ผมไม่ค่อยได้เล่นนะฮะจัดไปนะครับเนาะ500 บาทนะฮะชิ้นต่อไปนะครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะอันนี้มาพร้อมกล่องเหมือนกัน โอ้ยแกะไม่ออกนะฮะองค์นี้ นี่ฮะออกแล้ว มาพร้อมกล่องแบบนี้นะครับเนื้อเป็นน่าจะเป็นผงเกสรนะฮะเนื้อน่าจะเป็นผงเกสรเนี่ยฮะ ตะกรุดมีนะพี่นะนี่ฮะฝังไว้แบบนี้นะครับผมได้มาแบบนี้ผมขายแบบนี้นะพี่นะ หลังเป็นยันเขาเรียกยันอะไรผมเรียกไม่ถูกนะฮะก็ไม่รู้ว่ามันเป็นย้อนแบบปีไหนอะไรยังไงนะพี่เนาะจัดไปแล้วกันนะพี่นะเป็นปิดตาหลวงปู่โตเนาะเอาไป500 บาทนะฮะเอาไป500 บาทนะครับชิ้นต่อไปนะฮะ เหรียญอีกหนึ่งเหรียญครับผมนะเหรียญเป็นอันนี้ชื่อก็ดีแล้วนะฮะเหรียญโชคดีนะพี่นะเหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษมนะฮะนี่ครับแบบนี้ นะฮะ2532นะพี่นะเป็นเหรียญหนูนะครับนี่ฮะ แบบนี้เลย นะครับเขาชื่อว่าเหรียญโชคดีนะพี่นะจัดไปนะครับเนาะผู้โชคดีนะครับเนาะผมแถมให้เหรียญนี้ขายปิดองค์แรกของวันนี้นะฮะผมแถมเหรียญนี้ให้แล้วกันนะครับเนาะสำหรับผู้โชคดีไปเลยนะฮะชิ้นต่อไปนะครับเนาะใกล้แล้วใกล้แล้วนะฮะเดี๋ยวรีบเดินทางกันต่อนะครับเนาะเหรียญเป็นรูปหล่อพระสังกัจจายหลวงพ่อดิษนะฮะอันนี้ครับแบบนี้เป็นเนื้อสำริดเงินนะฮะสำริดแก่เงินต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าเนาะสำริดแก่เงินนะครับพายเงินขึ้นคุมทั้งองค์เลยนะฮะส่วนตัวดูเป็นหลวงพ่อดิษวัดปักสะ นะครับนี่ครับองค์เล็กนะพี่นะองค์นี้เป็นองค์เล็กนะครับเนาะ จัดให้พี่ๆครับผม500 บาทนะฮะชิ้นต่อไปนะครับเนาะเป็นพระปิดตาองค์นี้เป็นพระปิดตานะครับ แบบนี้เลยเก่าๆสวยๆอันนี้ไม่ยัดที่นะครับเนาะอันนี้เอาไว้แถมองค์ที่2ของรายการแล้วกันนะฮะใครปิดองค์ที่2ผมจัดให้องค์นี้แถมไปเลยนะฮะชิ้นต่อไปนะครับเนาะนี่ฮะเริ่มจะเข้าสู่ช่วงไคลแม็กซ์นะฮะเป็นพระอุปคุต ก้นหอยนะครับหล่อโบราณสวยมาก นะฮะนี่ฮะ ยันสวยมากนะครับแล้วองค์เนี้ยองค์เล็กกระทัดรัดสวยจริงนะครับเนาะแล้วดูหอยพี่อย่างคมเลย นะฮะเนี่ย คือรอยหล่อเขาชัดเจนนะพี่นะครับแล้วก็เนื้อหานี่ฮะซูมให้ดู เป็นทองเหลืองนะพี่นะ เก่า เก่าเข้าที่เลยนะครับนี่ฮะ ใครชอบใครเก็บสายอุปคุตจัดไปนะพี่นะเอาไป500 บาทพอนะครับผิดราคาไปแล้วไม่เป็นไรนะฮะเอาไป500 บาทนะฮะจัดให้พี่ๆไปเลยนะครับชิ้นต่อไปนะครับเนาะเป็นพระปิดตานะครับอันนี้จะช้าหน่อยเพราะว่าผมไม่ได้แกะกรอบ นะฮะผมไม่ได้แกะกรอบไว้ เดี๋ยวแกะดูพร้อมกันเลยนะครับได้มาแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็ยังไม่ได้แกะด้วยนะครับได้มาแบบนี้ผมก็ยังไม่ได้แกะไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะจัดให้พี่ๆดูพร้อมกันเลยนะครับนี่ฮะ แกะใหม่เลยนะครับ องค์แรกนะครับเนาะพระปิดตาองค์แรกที่อยู่ในกรอบนี่ครับ สวยมากพี่ดูเนื้อดิอย่างหนึกอะนะฮะนี่ครับ เป็นเนื้อออกไปทางสำริดเลยนะพี่นะ แบบนี้นะครับเนาะพระปิดตาเนื้อสำริดแบบนี้เราดูหลังยันครับ โคตรสวยพี่ โอ้ยพระดีมากอะพระเก็บดีมากองค์นี้นะฮะ จัดให้พี่ๆนะพี่นะเอาเท่าไหร่ดี700แล้วกันพี่ นะครับเนาะเอาไป700 บาทนะฮะพระปิดตาองค์แรกที่อยู่ในกรอบเลยนะนี่ฮะ700 บาทนะครับชิ้นต่อไปนะฮะ แกะต่อเลยนะครับ ชิ้นต่อไปเป็นพระปิดตาอีกหนึ่งองค์นะพี่นะนี่ครับ แกะกันตรงนี้เลยนะพี่นะผมเพิ่งได้มาเหมือนกันได้มาจริงๆเพิ่งได้มาจริงๆนะฮะได้มาก็มาเทเลยนะครับเนาะเอาตรงๆอ่ะผมก็มีดูแล้วแหละว่า มันพอจะขายได้ไหมนะฮะเพราะว่าถ้าเหมาพระบ้านมาแล้วพี่มาเทหมดเลยเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นไปไม่ได้นะครับเนาะพระย่อยๆเยอะมากพี่นะฮะอ่ะจัดให้นะครับเนาะนี่ครับองค์ที่2ในกรอบนะฮะสวยมากสายใต้แน่นอนพี่นี่ดูฮะ ผมส่องให้ดูครับนี่ครับ แขนยังลึกพี่นะครับแล้วเนี่ยคือการปั้นพิมพ์นะฮะปั้นพิมพ์จริงๆนะครับนี่ผมส่องให้ดูเลย เนื้อหาดีมาก นะครับแล้วพี่ดูฮะรอบองค์เลยนะฮะ คือรอบองค์เลยนะฮะคือพิมพ์สายใต้แบบเนี้ยเขาจะปั้นนะครับแล้วก็มาแปะแล้วก็ไปหล่อนะฮะปั้นองค์ต่อองค์เลยนะครับนี่ฮะแบบนี้เลย สวยจริงนะพี่นะสวยจริงนะครับผมให้ดูกันแบบนี้เลย700 บาทพี่ ได้ไหม ผมว่าได้นะ700 บาทแล้วกันนะพี่เนาะอ่ะองค์นี้700 บาทนะครับเนาะชอบจัดไปนะฮะชิ้นต่อไปนะครับเนาะ องค์นี้เป็นพระพิฆเนศนะครับ พระพิฆเนศนะฮะอันนี้ก็น่าจะเป็นสายใต้เหมือนกันเพราะว่าเขาเก็บสายใต้จริงๆอะเก็บเยอะมากผมตามเก็บออกมาไม่หมดนะพี่นะก็ไปเหมามาได้มาจัดมาแค่กล่องเดียวนะฮะอันนี้ผมบอกตรงๆเลยนะครับอ่ะแกะไม่ออกด้วยนะฮะ ออกละ เนี่ยดูกันสดๆจะๆกันไปเลยตรงนี้นะครับ ชิ้นต่อไปนะฮะเป็น พระพิฆเนศนะครับเนาะองค์นี้ออกจะไปทางสมเด็จเงินนะครับนี่ฮะน่าจะเป็นสายใต้เหมือนกันนะครับ เนี่ยแบบนี้เลยนะครับพี่นะโอ้สวยๆเลยนะครับนี่ฮะตะไบเก่าด้วยนะครับแล้วก็นี่ฮะผมให้ดูเนื้อ โอ้มันพี่มันเลยนะฮะองค์นี้ นะครับอ่ะจัดให้พี่ๆนะครับเนาะ800 บาทได้ไหมองค์นี้นะครับเอาไป800 บาทเนาะจัดให้นะฮะเอาไป800 บาทนะครับเนาะชิ้นต่อไปนะครับเนาะ2ชิ้นสุดท้ายของวันนี้แล้วนะฮะเป็นเหรียญนะครับองค์นี้เป็นเหรียญรัชกาลที่5นะฮะองค์นี้คือเหรียญเขาเรียกเหรียญอะไรนะเหรียญปรับห่อนะครับเหรียญปรับห่อเนื้อเงินนะครับเนาะนี่ฮะแบบนี้เลย นะครับ นะเหรียญปรับห่อเนื้อเงิน นะครับอันนี้เป็นเนื้อเงินเลยนะพี่นะ แบบนี้ฮะ สวยๆเลยพี่นะใครไวใครได้แล้วกันพี่เอาไป900 บาทนะฮะเอาไป900 บาทนะครับชิ้นสุดท้ายของวันนี้ครับผมนะก็ยังเป็นเหรียญร.5อยู่นะฮะเป็นเนื้อเงินเหมือนกันนะครับอันนี้ น่าจะเขาจะน่าจะเป็นแบบ เหรียญอะไรนะนี่ฮะ พระชนมายุครบ อะไรเนี่ย50เหรอผมอ่านไม่ออกนะ รัตนโกสินทร์ศักดิ์นะครับนี่ฮะแบบนี้เป็นน่าจะเป็นเหรียญที่ระลึกอะไรสักอย่าง นะครับแต่ว่าเป็นเหรียญเงินนะพี่นะผมบอกก่อนเลยนะฮะ นี่ฮะเป็นเงินนะเงินทั้งชิ้นเลยนะครับเนาะอ่ะใครไวใครได้แล้วกันเนาะพี่เนาะเอาไป900 บาทนะครับชิ้นสุดท้ายของวันนี้จบแล้วนะฮะก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับผมนะที่เข้ามารับชมกันนะฮะอย่าลืมนะครับชอบชิ้นไหนสนใจชิ้นไหนแอดไลน์มาสอบถามกันได้นะฮะผ่านไลน์แอดนี้เลย @937gycl นะครับหรือโทรสายด่วนเข้ามาครับผม 0627153335 สำหรับวันนี้สวัสดีครับ